สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ตรงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวธาตุดินใครที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ชาวธาตุดินคะ มันต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะที่พลังงานของชาวธาตุดินจ้า ไพ่ขึ้นพลังงานสองถ้วยนะคะ ชาวธาตุดิน มีห้าไม้เท้าค่ะ พลังงานสี่ไม้เท้า The Hermit นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดของช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินเองเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมันเหมือนมีพลังงานอีโก้อะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยนะคะ ลักษณะมันเหมือนกับการที่เราค่อนข้างที่จะ อาอาจจะมีปัญหาการคอนฟลิกต์กับคนรอบข้างในบางอย่างบางสถานการณ์ก็ได้นะ รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวตนของตัวเอง มีความมั่นใจสูง แล้วก็มีโอกาสทางความรักนะคะที่กำลังจะเข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานมันเหมือนกับการที่คุณอาจจะมีโอกาส มีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ หรือคุณอาจจะแพลนตั้งเป้าเกี่ยวกับ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ มองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคง การ celebrate การมั่นหมายแต่งงานนะคะ คือมองไปในมุมมองทิศทางที่เป็นเป้าหมายใหญ่ๆเลยเนี่ย ไพ่ขึ้นพลังงานสิบไม้เท้านะคะ มนว่าหลายๆคนอาจจะมีภาวะความเครียดความกดดัน อาจจะมาทั้งจากในเรื่องของการงานหรือการกดดันตัวเองในหลายๆด้านนะคะ ช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับความสำเร็จในชีวิตความมั่นคงที่เกิดขึ้น แล้วก็มองว่าในช่วงเวลานี้น่าจะเป็น ช่วงเวลาของตัวตนที่เรามองว่ามันมีทิศทางของการ The Hermit เนี่ยนะ มันเป็นทิศทางของการที่ได้ใช้เวลาได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มนว่าเป็น ลักษณะทักษะของ เอ่อ การที่เราได้รับรู้ความต้องการเป้าหมายของตัวเองจริงๆ ทีนี้พลังงานเนี่ยมันเหมือนกับการที่มีโอกาสดีๆอะไรหยิบยื่นเข้ามา หรือว่าคุณอาจจะได้เจอใครที่คลิกที่ใช่ หรือรู้สึกว่าถูกใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่พลังงานเนี่ยขึ้นมาในลักษณะของมุมมองของคนที่ อ่า เหมือนว่าคุณค่อนข้างมั่นใจ อืม บางคนเนี่ยเหมือนว่าอาจจะค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อะค่ะ ในช่วงเวลานี้เลย หรือรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีแนวทางของตัวเองนะคะ มีความมั่นใจประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของพลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินเพิ่มเติม ไพ่ขึ้น The Tower นะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ Page of Wands The Fool นะคะ แล้วก็สี่ถ้วย พลังงานตัวตนในช่วงเวลานี้ มีคนที่น่าจะตรงสเปคคุณเหมือนกันเข้ามานะคะ แล้วก็มีทั้งช้อยที่รู้สึกว่ายังไม่แมท ยังไม่ใช่ ยังไม่โดน ยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะตอบโจทย์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้ ลักษณะพลังงานมันเหมือนมีพลังงานอิสระ มีโอกาส มี passion มุมมองอะไรต่างๆนะคะ ในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ ในช่วงเวลานี้มนว่าเป็นในทิศทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นด้วยไพ่พลังงาน The Tower นะคะ มันเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณเองก็อาจจะคาดไม่ถึงด้วยนะคะ ในหลายๆคนนะ ทิศทางนี้นะคะ มนว่าเป็นไปในทิศทางที่คุณเองก็อาจจะรับรู้ได้บ้างว่าเดี๋ยวนะคะ คุณจะมี passion กับอะไรบางอย่างอืม ขออภัยค่ะ มี passion กับอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนกับในทิศทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้น มนว่าหลายๆคนน่ะไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาหรือว่ามีทิศทางมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนี้นะคะ ภาพรวมบรรยากาศมันเหมือนกับมีทิศทางของความเป็นอิสระในการได้เลือกได้คิดได้ตัดสินใจในเวที่ตัวเองอยากทำนะคะ แล้วก็มนมองว่าช่วงเวลานี้หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ ชาวธาตุดิน แล้วก็มนว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วแหละ มีจุดที่ต่อติดกับเป้าหมายความสำเร็จของตัวเอง หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มนว่าอาจจะมีคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถ้าในส่วนของพลังงานนะคะของคนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน พลังงานของคนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงชาวธาตุดินอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน The Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่พลังงาน The World สามเหรียญค่ะ มีพลังงาน เก้าถ้วย แล้วก็ King of Swords นะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าอยู่ในจุดของการที่มีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆ มันมีโอกาสในเรื่องราวของ อ่า ความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ หรืออาจจะวางเป้าหมายไว้แบบนั้น คนคนนี้เหมือนรอจังหวะเวลาในการที่จะเข้ามา มนว่าในเวลานี้เขาแพลนเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเขาเองในด้านต่างๆเอาไว้แล้วนะคะ พลังงานเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการทำงานต่างประเทศ หรือว่าเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอะไรต่างประเทศได้ แล้วก็มนมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็มีเป้าหมายที่ชัดมากขึ้นนะคะกับตัวเอง มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตหรือว่ามีความสุขมากขึ้น ลักษณะพลังงานมันเหมือนจะมีการพัฒนาไปอยู่ในจุดที่ไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อยๆที่จะมีการพัฒนาตัวตนก็ได้ คือเรารู้สึกว่ามันมีในเรื่องของการโปรโมทนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือน หรือเป็นทิศทางที่มีการพัฒนาแบบเป็นทีละสเต็ปอะนะ ในการได้รับการสนับสนุนนะคะ คนคนนี้รอจังหวะเวลา timing ที่ใช่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะพลังงานเขาจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ คนที่เขากำลังที่จะเข้ามานะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Emperor นะคะ พลังงาน The Emperor ขึ้นมา พลังงานคนคนนี้ ที่เขากำลังหึงกำลังหวงชาวธาตุดินอยู่นะ สิบเหรียญหนึ่งดาบ ขออภัยค่ะ เด็กถือดาบ The Magician เด็กถือเหรียญนะคะ คนคนนี้มนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่อาจจะโตกว่าคุณก็ได้ อ่า จริงๆก็เด็กกว่าได้ โตกว่าได้ แต่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีภาวะความเป็นผู้นำ หรืออาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะ คือมองว่าคนคนนี้เนี่ยลักษณะเป็นลักษณะการชอบ control ความสัมพันธ์ หรือว่าตัวเขามนว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยในชีวิตใน step ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เป็นคนเก่งแล้วก็อาจจะกำลังดึงดูดในสิ่งที่ใช่ คือมนว่าตัวเขาตั้งแผนตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไว้เนาะ แล้วก็ช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดของการดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามา มันมีในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเวลานี้นะ อ่า เหมือนกับเขาอาจจะได้เรียนรู้หรือว่ากำลังเรียนรู้กับอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง คือลักษณะมันมีไพ่เด็กถือดาบมาด้วยเนาะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันซิว่าคนคนนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกเนี่ยของเขานะคะ ที่มีต่อชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ความรู้สึกนะคะที่มีต่อชาวธาตุดินนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน แปด เหรียญ อู้ The Tower นะคะ Queen of Wands Ace of Cups นะคะ หนึ่งถ้วย Three of Wands นะคะ แล้วก็มีไพ่ Seven of Pentacles นะคะ อยู่ในช่วงกำลังประเมินดูสถานการณ์เลย กำลังประเมินดูว่า ผลลัพธ์ที่ได้คอยมองคอยส่องคอยลงทุนลงแรงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มนว่าเขารู้สึกว่าอยากหยิบยื่นโอกาสทางความรักให้กับคุณ เหมือนคนคนนี้รอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มันมีในเรื่องราวของจังหวะการรอคอย มีในเรื่องราวของมุมมอง passion ทัศนคติอะไรบางอย่างที่เขาก็อาจจะคิดว่า ตัวคุณก็มีคุณสมบัติหรือมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะลิงก์กับเขาได้ในเรื่องของมุมมองทัศนคติในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ทิศทางในตอนนี้มนว่าเขาอยากหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้กับคุณ มันมีทิศทางของการศึกษาการเรียนรู้การ learning นะคะ การไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็มันมีโอกาสที่เป็นโอกาสในเรื่องราวของความมั่นคงเกิดขึ้น คือเขามองมาที่ความสัมพันธ์เนี่ยมนว่าเขามองว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เขาในหลายๆอย่างในทิศทางของการที่จะพยายามแล้วไปต่อในถึงจุดที่มี passion มีความรู้สึกนะคะ ต่อกันติดไปกันต่อได้แบบยาวๆแบบนั้น คือมนว่าคนคนนี้กำลังโฟกัสที่คุณอยู่นั่นแหละ ไพ่ขึ้นพลังงานแปดเหรียญนะคะ อาจจะมีความพยายามความอดทนอะไรบางอย่างที่ปรากฏขึ้นมา สามไม้เท้าเนี่ยพูดถึงจังหวะของการรอคอยได้ อาจจะเป็นอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งต่อจากนี้ก็อาจจะชัดขึ้นนะคะ มนว่าเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางกับคุณก็ได้ แล้วก็มองว่า The Tower เนี่ยมันเป็นในลักษณะของการคาดไม่ถึงนะคะ เป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความรู้สึกที่เขารู้สึกต่อคุณน่ะ มนว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ หรือรู้สึกว่าคาดไม่ถึงว่าคุณจะมีนิสัยแบบนี้ เป็น way แบบนี้ ซึ่งมนว่าค่อนข้างที่จะเป็นในทิศทางที่ดี หมายถึงว่าอาจจะถูกใจเขามากขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เขาว้าวกับในความเป็นตัวของตัวคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานเพิ่มเติม ถ้าในช่วงเวลาต่อจากนี้ล่ะ เป็นอย่างไรเอ่ย ความคิดความรู้สึกนะคะของเขาที่มีต่อชาวธาตุดินเนี่ย ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นอย่างไรคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน The Star แปดไม้เท้า สี่ดาบนะคะ มี Six of Swords นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ มันว่าเขาอยาก sharing อยากแบ่งปันเรื่องราวอะไรต่างๆ ระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ มันมีภาพรวมของพลังงานการที่ รอคอยการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่ารอคอยในเรื่องราวของการที่จะมีการติดต่อมาของใครบางคนอยู่นะ มันว่าตัวเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มันมีจังหวะของการ heal จิต heal ใจ อยาก healing อยากที่จะมีทิศทางของการไปต่อ move on จากปัญหาที่มี เคลียร์ประเด็นอะไรต่างๆ ถ้ามีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ติดค้างในความรู้สึก เหมือนว่าเขาอยากจะ sharing อยากจะแบ่งปัน อัปเดตเรื่องราวข่าวสารกับคุณเรื่อยๆนะคะ พลังงาน The Star เนี่ย มนว่ามันเหมือนเป็นการผ่านจุดในการฟื้นฟูขึ้นมา แล้วมีความหวังอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นมาในความรู้สึกนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าพอที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะว่าความรู้สึกนะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ shining นะคะ มันมีเรื่องราวสถานการณ์ที่เรารู้สึกได้ว่า เป็นพลังงานของ อ่า การที่มีการชะลอ มีการพักเบรกไป แล้ว ณ เวลานี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะพร้อมแล้วสำหรับการมีโอกาสอะไรใหม่ๆหรือเปล่าที่จะเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานภาพรวมเนี่ยเป็นในทิศทางของการได้รับ การติดต่อสื่อสารประมาณนี้ในสิ่งที่มนว่าเขาคาดหวังที่จะ อืม เป็นความรู้สึกที่มีต่อคุณน่ะ ได้สื่อสารกันมากขึ้น ได้ sharing เรื่องราวต่างๆ ได้อัปเดตกันนะคะ แล้วก็ฟื้นฟู healing ความรู้สึก หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าช่วงเวลานี้คุณดูนิ่งๆเนาะ เหมือนกับกำลังฟื้นฟูสภาพจิตใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้เนี่ยทำไมเขาถึงมาแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ คนคนนี้เนี่ยทำไมเขาถึงแอบหึงแอบหวงชาวธาตุไฟ อ่า ขออภัยค่ะ ชาวธาตุดินอยู่นะคะ มาดูกัน ทำไมถึงแอบหึงแอบหวงคุณอยู่คะเนี่ย The Magician นะคะ The Fool มีอะไรอีก แปดดาบนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน หกถ้วยนะคะ แล้วก็ The Strength นะ คนว่านะที่เขาหึงชาวธาตุดินนะ เป็นเพราะว่ามันมีในลักษณะของโอกาสที่คุณอาจจะเป็นคนเก่าๆซึ่งกันและกันก็ได้ มันมีพลังงานเก่าบางอย่างขึ้นมา มันมีพลังงานของในจุดที่เป็น ข้อจำกัดเงื่อนไขบางอย่างที่เขาอาจจะทำหรือว่าเสิร์ฟคุณได้ไม่เต็มที่นะคะ ลักษณะพลังงานเนี่ย The Magician นะคะมนว่าเป็นในลักษณะของการที่มีทิศทางนะคะของการที่ดึงดูดสิ่งที่ใช่หรือมนว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่คนนั้นน่ะหรือเป็นคนที่เขารู้สึกว่าให้ความสนใจ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณปรับตัวกับอะไรต่างๆได้ดี มันมีทิศทางของความเป็นอิสระ มีทิศทางของการไปต่อ การต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคง อ่า ไพ่พลังงาน The Strength ขึ้นมามันเหมือนกับจุดในการที่มี มีการไปต่อในทิศทางที่รู้สึกว่าเออ น่าจะไปกันได้ในระยะยาวแบบนี้ก็ได้ หรือคิดว่า control ได้ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าเขามองว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมัน manage จัดการแก้ไขได้ แล้วก็มองว่าตัวคุณในช่วงเวลานี้เนี่ย อาจจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะที่ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ในการใช้ชีวิตประจำวัน shining อะไรออกมาในความสามารถในศักยภาพ แล้วก็มันน่าจะมีความรู้สึกถึงความทรงจำดีๆอะไรเก่าๆผุดขึ้นมาในความรู้สึกของเขานะคะ พลังงานเป็นบรรยากาศของความน่ารักได้ด้วยนะ แล้วก็เขาคงรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนหึงหวงแต่ทำอะไรไม่ได้หรือยังไงไม่มีสถานะอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมสาเหตุที่เขาหึงหวงคุณนะ มาดูซิที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุดินหนึ่งดาบนะคะ King of Pentacles นะคะ มีไพ่พลังงาน สิบ เหรียญ The Devil แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ มนว่าเป็นเพราะว่าโอกาสในช่วงเวลานี้อะตัวเขาเองอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรที่เชื่อมต่อระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ ถึงกันนะ มันเป็นในเรื่องของความรู้สึกการเติมเต็มหรืออะไรที่เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คือคุณเป็นเหมือนกับพื้นที่ safe zone ของเขาด้วยก็ได้สำหรับบางคนนะคะ อ่ามองว่าเขาอยากจะเริ่มต้นไง เขาอยากที่จะให้มันเกิดความมั่นคงหรือความชัดเจนเคลียร์กับข่าวสาร เคลียร์กับประเด็นอะไรบางอย่าง คือเรารู้สึกว่าเขาอยากสื่อสารกับคุณมากขึ้น เพื่อให้เกิดการปรับตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คืออาจจะไม่ชอบในสถานการณ์นี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ารอที่จะมีความชัดเจนบางอย่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วทิศทางนะคะ เอาคำที่จะเกิดขึ้นนะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้อะค่ะ ของชาวธาตุดินนะคะ คนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เอาคำที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรคะ มาเรามาดูกัน พลังงานนะคะ ขึ้นเก้าไม้เท้าค่ะ มีห้าไม้เท้านะคะ ไพ่ขึ้นสิบถ้วย มีพลังงานเจ็ดดาบนะคะ Eight of Wands นะคะ แล้วก็มีพลังงาน สาม ถ้วยนะคะขึ้นมานะ ถามว่าพลังงานในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรล่ะ มนก็มองว่าเป็นทิศทางของการเติมเต็มนะคะ ที่เรามองว่าการ take action ของเขาก็คงมาเติมเต็มความรู้สึกให้คุณรู้สึกว่าอิ่มฟูในความรู้สึกมากขึ้น รู้สึก happy มากขึ้นนะคะ หรือรู้สึกว่าเขาเนี่ยให้ความสุขกับคุณได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็มนมองว่าอยู่ในจุดของการที่น่าจะคอยประเมิน คอยอัปเดต คอยส่องเรื่องราวของคุณอยู่เรื่อยๆเลย สำหรับตัวเขาคนนี้นะคะ มันเป็นในรูปแบบของพลังงานการที่น่าจะมีทิศทางของการอยากที่จะพัฒนา keep connection กันไว้ การเป็นกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้ คือเรารู้สึกว่าเขาก็อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน การแทรกซึมเข้ามา หรือว่าคุณกับเขาในช่วงเวลานี้นะ พอมีการ take action อะไรบางอย่าง เหมือนว่าอาจจะไม่ได้เปิดเผย ความคิดความรู้สึกตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่ ไพ่ขึ้นพลังงานเจ็ดดาบเนาะ เรารู้สึกว่ามันยังมีทิศทางของโอกาสที่เป็นโอกาสทางความรักที่เรามองว่ามันยังมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความคิดในความรู้สึกนะคะ ภาพรวมพลังงานตอนนี้มี passion ไหมมีนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในจุดที่กำลังต้องประเมินดูสถานการณ์อยู่ว่าจะไปยังไงต่อในเวไหนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทิศทางล่ะ ในความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอีกนะคะ มาดูกันนะสำหรับชาวธาตุดินแล้วก็คนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานเด็กถือเหรียญราชาถือถ้วย The Hangman นะคะ สองไม้เท้า มีพลังงานเก้าดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงาน Knight of Pentacles โอกาสในช่วงเวลานี้พูดถึงการ support การได้หยุดนิ่ง ได้คิด ได้ตัดสินใจนะคะ อ่า คุณทั้งสองคนน่าจะมีความวิตกกังวลบางอย่าง หรือกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ มนว่าเลยมีช่วงเวลาในการได้เบรก ได้ตัดสินใจ ได้หยุดนิ่ง คิดมีสติกับตัวเองว่าจะไปในเวไหนต่อ แต่ก็เห็นถึงการแสดงออกถึงความรัก การช่วยเหลือ การ support ในเรื่องของจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ต่อกันติดแล้ว แต่เหลือในแง่มุมบางอย่างอะเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ทิศทางนะคะที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ที่เขาอยากจะให้กับชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ คำแนะนำจากไพ่ ไพ่ขึ้นพลังงานแปดถ้วยมาเลย เด็กถือไม้เท้านะคะ มีพลังงาน The Empress Two of Air แล้วก็หนึ่งดาบเนาะขึ้นมานะคะ บรรยากาศภาพรวมความสัมพันธ์มันเหมือนกับมีทิศทางของ อ่า ความ ทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องเลือกที่ต้องตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะ ทิศทางในช่วงเวลานี้ค่ะ จะต้องเติมเต็มความสุขความสมบูรณ์ด้วยตัวเอง หรือคุณต้อง มองหา choice ที่ตอบโจทย์จริงๆอะ สำหรับใครที่เขากำลังจะเข้ามานะคะ มนว่าอยากให้ช่วงเวลานี้คุณมีแรงขับเคลื่อน มีแรงบันดาลใจ มี inspiration นะคะ อ่า หรือว่าสื่อสารมากขึ้นก็ได้ มันจะมีเรื่องของการปรับอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนาะ ถ้าบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ปรับยากนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้โอเคสำหรับตัวเราเนี่ย มนว่าคุณหาหนทางแนวทางที่ใช่สำหรับตัวเองได้นะ หรือบางคนน่ะลองค้นหาก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ อาจจะหันหลังให้กับบางสถานการณ์นั้นไปได้นะคะ แล้วก็มนมองว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่งก็อาจจะอยู่ในภาวะที่ต้องตัดสินใจ ทำพลังงานตัวเองให้เติมเต็มก่อน แฮปปี้ก่อน แล้วก็ประเมินดู choice ต่างๆนะคะ ช่วงเวลานี้อะไรที่ ที่คุณอาจจะต้องทำเนาะ รู้สึกว่าคือการขับเคลื่อนไปกับเป้าหมายชีวิต แล้วก็การสื่อสารที่อาจจะต้อง มีมิติของการสื่อสารที่มากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีชาวลัคนาราศีอะไรเนาะที่เขา กำลังแอบหึงแอบหวงชาวธาตุดินอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานชาวราศีมังกร มังกรแล้วก็กุม ทุกคนธนูจ้า และกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ